ครับนี่คือเส้นทางจาก อบต.ดูนนะครับ ข้ามไป อบต.ละทายนะพี่เนาะ จะเป็นเส้นทางไปสู่หาดนางเหงานะครับสถานที่ท่องเที่ยว อันโด่งดังของ กันทรมครับ ตอนนี้ระดับน้ำสูงมากครับ ประมาณ ประมาณกี่เซนได้พี่เกียรติ
สี่สิบห้าสิบ
ประมาณห้าสิบเซนติเมตรได้นะครับ ดู ดูน้ำแล้ว น้ำแรงเหมือนกันนะครับ ใจวิวเลย ตอนนี้เรามาคันเดียวนะครับ เพราะว่า เราจะขนเรือไปส่งให้กับ ผู้ประสบ อุทกภัยนะครับที่ บ้านอะไรนะ บ้านพันลำนะครับ โห ดูจากระยะทางนะครับ ให้มาคนเดียว ผมไม่มาแน่นอนนะ มองซ้ายมองขวา มีแต่มีแต่เป็น หนองน้ำไปหมดแล้วครับ คิดแล้วก็น่าเสียดายนะครับถ้าเรามีแก้มลิงเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนี่คงจะดีมากเลยครับ มวลน้ำมหาศาลที่ ไหลทิ้งไปนะครับ ในหน้าฤดูน้ำหลาก น้ำแรงมากครับ จุดนี้น้ำเชี่ยวมากครับ มีแต่น้ำครับ ซ้ายก็น้ำ ขวาก็น้ำครับผม น่ากลัวจริง เนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานข้าม แม่น้ำมูลแล้วครับ ซึ่งน้ำท่วมไม่ถึงนะครับ และด้านขวามือที่เราเห็นนะครับ เป็นอ่า เป็นแพนะ อันนั้นคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หาดนางเหงานะครับ ตอนนี้น้ำได้ท่วมหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือพื้นที่หาดหรืออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับดู
เรามาต่อก็จะเป็นหาดนางเหงา
น้ำแรงมากครับ โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะ ดูนะหาดนางเหงาอยู่ฝั่งโน้นครับนู่นไกลๆนะครับ หาดนางเหงาครับ ครับ หลังจากข้ามสะพานมาแล้วนะครับ เราก็มาเจอกับ น้ำท่วมอีกนะครับ น้ำท่วมถนนอีกเหมือนเดิมนะฮะ เราก็จะ ฝ่าฟันไปนะครับ เพื่อนำส่งเรือ
บอกว่าได้
อย่างพี่น้องผู้ประสบอุทกภัย ได้ใช้งานในการสัญจรนะครับ ไปกันเลยครับ ดูเหมือนว่าน้ำฝั่งนี้ก็แรงแรงเหมือนกันนะครับ เหมือนจะแรงกว่าฝั่งโน้นนะฮะ ดูจากการไหลแล้วครับ เชี่ยวน่ากลัวมากครับ ภาวนาว่าให้น้ำลดไวๆครับผม เพื่อลด ผลกระทบนะครับ ที่จะที่เกิดจะเกิดกับ พี่น้องประชาชนของเราครับผม ระยะทางช่วงที่สองก็จะค่อนข้างสั้นนะครับ เพราะว่า ครับที่เราเห็นไกลๆนู่นครับ ที่เป็นเต็นท์นะครับคือเต็นท์บริการสำหรับรับส่งนะครับ ประชาชน ได้สัญจรไปมาระหว่างตำบลละทายกับตำบลดูนซึ่งจะเข้าไปยัง ตัวอำเภอกันทรมนะครับผม สำหรับใครที่จะสัญจร ใช้เส้นทางนี้สัญจรนะครับ ก็เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ แต่เพื่อความสะดวกนะครับในการเดินทางทางส่วนราชการนะครับ ก็มีบริการรถนะครับ สำหรับให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ ข้าม รับส่งนะครับ รับส่งพี่น้องประชาชน ข้ามไปข้าม ข้ามระหว่างตำบลดูนกับตำบลละทายนะครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ ศูนย์เจ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับรถเที่ยวสุดท้ายที่เราวิ่งให้นะครับ เพราะว่าถ้าดึกกว่านั้น นะครับ มันก็เสี่ยงนะครับ เสี่ยงทั้ง เจ้าหน้าที่แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ใช้บริการด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ